ปุ๋ยริสโกลตราควายดอน ปุ๋ยน้ำริสโกลตราควายดอนสูตรเข้มข้น เป็นปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนปุ๋ยจากกรมวิชาการเกษตร
เออปุ๋ยยี่ห้อแล้วกูจำได้ดีเลยจำขึ้นใจเลย
เจ้าเคยใส่บ่พ่อใหญ่
หืมเมื่อวานนี่เมียกูซื้อมาตั้งไว้หลังตู้เย็น
โอ้แม่เจ้าฮู้จักใส่ของดี
กูเมาเหล้ากลับบ้านเนาะไปเห็นตั้งอยู่หลังตู้เย็นปาดเมียกูก็เป็นตาหักแท้ว่าซื้อของมาบำรุง
เจ้าเฮ็ดจังไดบาด
ไว้กูก็เปิดนำเลยละเว้ย
พ่นใส่ต้นไม้
กินไปสองแก้วนี่แล้ว
ปุ๋ยน้ำริสโกลตราควายดอน อุดมไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม กรดอะมิโนวิตามินกรดฮิวมิกช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชโตเร็วสมบูรณ์แข็งแรงมีคุณภาพ สามารถใช้ได้กับไม้ดอก ไม้ผล พืชผักสวนครัว ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา สั่งสองขวดรับฟรีกาแฟผสมสมุนไพรตาวินคอฟฟี่
สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า สาม สาม เก้า เก้า
ปุ๋ยน้ำริสโกนี่ดีแล้วพ่อใหญ่เนาะโอ้ยหน้าเจ้าก็งามงามต้นไม้ดอกไม้ก็งามงาม
งามอยู่แต่กูตีอย่างเดียวว่ะ
เรื่องหยังล่ะพ่อใหญ่
มันบ่แซ่บ
โอ้ยมันอาหารพืชบ่แม่นอาหารคน
เอาปานนั้นบอกว่าแถมของกินมานำเนาะ
ก็แม่นตัวพ่อใหญ่ถ้าพ่อใหญ่สั่งปุ๋ยน้ำริสโกตาควายดอนสองขวดเนี่ยเพิ่นสิแถมกาแฟผสมสมุนไพรตาวินคอฟฟี่มานำ
อ๋อแสดงว่ากูเมาแล้วกูใส่ผิดประเภท
ผิดประเภทจังไดบาด
กูเอากาแฟนี่ไปหดผักแล้วกูก็เอาปุ๋ยมากินนั่นแหละ
โอ้ยพ่อใหญ่